Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this
สวัสดีครับ อ้ายรันพันเมืองนะครับ มาพร้อมกับสาระดีๆ เพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นะครับ ข้อมูลล่าสุดในตอนนี้นายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทางธกสนะครับได้มีการเปิดเผยว่าตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าครม.เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองได้มีการเห็นชอบให้มีการดำเนินโครงการประกันภัยข้าวนาปีและก็โครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต 2565 เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติให้สำหรับพี่น้องเกษตรกรเป็นการต่อยอดความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลด้วยนะครับและเป็นไปตามที่กระทรวงการคลังได้มีการเสนอซึ่งทั้ง2โครงการนี้จะให้ความคุ้มครองภัยธรรมชาติทั้งหมด7ภัยซึ่งก็ได้แก่น้ำท่วมหรือว่าฝนตกหนักภัยแล้งฝนแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงลมพายุหรือว่าพายุไต้ฝุ่นภัยอากาศหนาวหรือว่าน้ำค้างแข็งลูกเห็บไฟไหม้และก็ช้างป่านะครับรวมถึงทั้งภัยศัตรูพืชและก็โรคระบาดซึ่งก็แบ่งเป็นการรับประกันภัยพื้นฐานก็คือ tier 1นะครับแล้วก็การรับประกันภัยโดยภาคสมัครใจของพี่น้องเกษตรกรหรือว่า tier 2ซึ่งทางธกส.ในฐานะธนาคารของรัฐนะครับพร้อมมีการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวโดยที่มีการวางเป้าหมายพื้นที่การปลูกข้าวกว่า 28 ล้านไร่และก็พื้นที่การปลูกข้าวโพดกว่า 2 ล้านไร่ซึ่งก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับโครงการประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต 2565 ผู้เอาประกันต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็มีการแจ้งปรับข้อมูลเกษตรกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าทบก.ในปีการผลิต 2565/66 โดยทางรัฐบาลก็จะเป็นผู้สนับสนุนค่าเบี้ยประกันอยู่ที่ 59 บาท 40 สตางค์ต่อไร่ซึ่งพี่น้องเกษตรกรสามารถเลือกซื้อประกันขั้นพื้นฐานตามพื้นที่ความเสี่ยงหรือว่า tier 1ซึ่งก็ได้แก่พื้นที่เสี่ยงต่ำอยู่ที่ 99 บาทต่อไร่พื้นที่ความเสี่ยงกลางอยู่ที่ 199 บาทต่อไร่และก็พื้นที่ความเสี่ยงสูง 218 บาทต่อไร่ไม่รวมอากรสแตมป์และก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับซึ่งก็มีวงเงินคุ้มครองสำหรับภัยธรรมชาติทั้งหมด 7 ภัยจำนวนอยู่ที่ 1,190 บาทต่อไร่และก็กรณีศัตรูพืชและก็โรคระบาดวงเงินความคุ้มครองอยู่ที่ 595 บาทต่อไร่และพิเศษสำหรับกรณีพี่น้องเกษตรกรลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อกับทางธกส.
จ่ายค่าเบี้ยประกันภัยเพียง 99 บาท ในทุกพื้นที่ความเสี่ยงแล้วก็ทุกๆยอดสินเชื่อ 4,000 บาท ธกส.ก็จะสนับสนุนค่าเบี้ยประกันให้ฟรี 39 บาท 60 สตางค์ซึ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรลูกค้าสามารถทำประกันภัยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าเกษตรกรที่สนใจซื้อประกันภัยส่วนเพิ่มหรือว่า Tier 2นะครับสำหรับชำระค่าเบี้ยประกันได้ด้วยตนเองได้แก่พื้นที่เสี่ยงต่ำอยู่ที่ 27 บาทต่อไร่พื้นที่ความเสี่ยงกลางอยู่ที่ 60 บาทต่อไร่และพื้นที่ความเสี่ยงสูงอยู่ที่ 110 บาทต่อไร่ไม่รวมอากรสแตมป์และก็ภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งวงเงินคุ้มครองเพิ่มอีก240 บาทกรณีเกิด7ภัยธรรมชาติแล้วก็วงเงินคุ้มครองเพิ่ม120 บาทกรณีโรคระบาดและก็ศัตรูพืชนะครับในส่วนของโครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต 2565 ผู้เอาประกันต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับที่มีการขึ้นทะเบียนแล้วก็มีการแจ้งปรับข้อมูลเกษตรกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าธบก.ในปีการผลิต 2565/66 โดยที่ทางรัฐบาลจะเป็นผู้สนับสนุนค่าเบี้ยประกันอยู่ที่ 96 บาทต่อไร่เกษตรกรสามารถเลือกซื้อประกันตามพื้นที่ความเสี่ยงซึ่งก็ได้แก่พื้นที่เสี่ยงต่ำ150 บาทต่อไร่พื้นที่ความเสี่ยงกลางอยู่ที่350 บาทต่อไร่และก็พื้นที่ความเสี่ยงสูง550 บาทต่อไร่ไม่รวมอากรสแตมป์และก็ภาษีมูลค่าเพิ่มโดยที่มีวงเงินคุ้มครองสำหรับภัยธรรมชาติทั้งหมด7ภัยจำนวนอยู่ที่ 1,500 บาทต่อไร่และก็กรณีศัตรูพืชและก็โรคระบาดวงเงินความคุ้มครองอยู่ที่750 บาทต่อไร่ซึ่งพิเศษนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรกรณีที่เกษตรกรลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อกับทางธกส.จ่ายค่าเบี้ยประกันภัยเพียง160 บาทในทุกพื้นที่ความเสี่ยงและก็ทุกๆยอดสินเชื่อ 4,000 บาทซึ่งธกส.ก็จะสนับสนุนค่าเบี้ยประกันภัยให้ฟรี64 บาทซึ่งก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรลูกค้าสามารถทำประกันภัยได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมและสำหรับเกษตรกรที่สนใจซื้อประกันภัยส่วนเพิ่มหรือว่า Tier 2สามารถชำระค่าเบี้ยประกันได้ด้วยตนเองได้แก่พื้นที่เสี่ยงต่ำ 90 บาทต่อไร่ พื้นที่ความเสี่ยงกลาง 100 บาทต่อไร่ และก็พื้นที่ความเสี่ยงสูง 110 บาทต่อไร่ ไม่รวมอากรสแตมป์และก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม วงเงินคุ้มครองกรณีเกิด7ภัยธรรมชาติเพิ่มอีก 240 บาท และกรณีโรคระบาดศัตรูพืชเพิ่มอีก 120 บาท ระยะเวลาแบ่งเป็น 2 รอบการผลิตซึ่งได้แก่รอบการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝน สิ้นสุดการเอาประกันภัย 31 พฤษภาคม และก็รอบการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูแล้งนะครับวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 15 มกราคม 2566 และกรณีที่เกิดภัยพิบัติหรือว่าพื้นที่ดังกล่าวได้รับการประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินะครับพี่น้องเกษตรกรผู้ทำประกันภัยที่ได้รับความเสียหาย สามารถแจ้งความเสียหายได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่ ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็จะส่งข้อมูลไปยังสมาคมวินาศภัย เพื่อประเมินข้อมูลความเสียหาย และเมื่อมีการตรวจสอบครบถ้วนแล้วนะครับ ทางสมาคมก็จะมีการพิจารณาการจ่ายค่าสินไหมทดแทน ตามเงื่อนไขภายใน 15 วัน ผ่านทางระบบธกส.
โดยเข้าบัญชีเงินฝากของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงนะครับ ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงรายละเอียดต่างๆ ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธกสที่ www.baac.or.th และต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางธกสมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.